สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับเช้าวันนี้เดี๋ยวแวะมา เยี่ยมชมน้องยันหน่อย วันนี้ทำไมรถจอด แม่ ได้เทเลอร์คู่ใจคันใหม่ครับ คล่องเลยครับ เดี๋ยวมาดูวันนี้ มีใครอยู่ไหมนี่ อ้าวลูกพี่สวัสดีครับ
ครับผม
ทำไมวันนี้ไม่ได้เกี่ยว
เกี่ยวแล้ว
เกี่ยวแล้ว
เกี่ยวได้หนึ่งอุ้ม
เกี่ยวหนึ่งอุ้มแล้วเป็นไง
ครับ เพลาคอมันขาด
เพลาคอขาด
ครับ
เออ
มัน มันไม่ใช่มันขาดแต่ว่ามัน มันแกว่งแล้วโซ่มัน ตกก็เลยเอามาเปลี่ยน
อืม
แต่ว่ามันหมุนได้เลยแต่ว่ามันแกว่งจริงๆครับมันแกว่ง
มันแกว่ง
กินน้ำ
เพิ่งมาบ่
มา มาได้ตั้งนานเลยมาแล้วก็กินข้าวกันแล้วก็เลย
อ๋อ อืม
กินข้าวเสร็จเลยจะทำของ
ได้อะไรนะ
นั่งป่า
อ๋อ ไปเกี่ยวตรงไหนวันนี้
เกี่ยวไอ้ตรงข้างหลังป่าไอ้ตรงนี้
เหรอที่เดิมไหม
จ้ะ
อ๋อ
เกี่ยวไปข้างหลังเมื่อวานแกให้เกี่ยวถึงแค่ ตกตกเย็น
อืม อ๋อกลางคืนไม่เกี่ยวใช่ไหม
แกว่า จ้ะเขาแกไม่เกี่ยวดึก
เออ เดี๋ยวมาดูหน่อยมันเป็นอะไรยังไงออน
ไปดู ต้องตัวคอพ่อบนเลย
ไหน ข้างบนเลยเหรอ
แต่เนี่ยไอ้ตรง ไอ้ตัวเราจับ ไอ้นี่
อ๋อเพลาคอข้างบน
ไปจับไอ้สเตอร์ตรงนี้เลย
เดี๋ยวไปดู
มันแกว่งมันแกว่ง
นี่ก็มันหัก ไอโซ่มันวิ่งเลย
ไอ มันแกว่งเหรอ
ครับ
ไอตัวเพลานี่นะ
ครับมันขาดอยู่ข้างในแล้วมันแกว่ง
อ๋อมันโยกนี่นะ
แต่มันหมุนได้
อ๋อ
หมุนได้แต่แค่มันแกว่งแล้วโซ่มันตก
อืมอืม แล้วเราต้องทำอะไรยังไงต้องแก้ไขยังไง
ก็เปลี่ยนเพลาใหม่เลย
เปลี่ยนชุดเพลาใหม่
ครับ
อืม แม่ถ้าได้รถใหม่ป้ายแดงนี่สายันนี่คล่องเลยเนาะ
<laughs> ตังไม่ถึง
อืมตังเราไม่ถึงแล้วก็เอ ใช้ไป ไหนมาดูสิ
นี่เลย
อ๋อตัวนี้เอง วันเดียวก็น่าจะเสร็จแล้วมั้ง
ครับ
พ่อไปซื้ออะไรไปยัง
ไปแล้วครับผมวัดเพลาวัดแบบไปให้แล้วให้แก
อ๋อ อืม
ไปซื้อ ลองกลึงเสาะรองริม ยังไม่ทันรู้เลยว่ามันขาดช่วงไหนพี่
อืมแต่ต้องถอดออกใช่ไหม
ครับถอดออก
เดี๋ยวลูกของสู้
เดี๋ยวพ่อสายันไปซื้ออะไรมาแล้ว
เดี๋ยวด้ามโตให้หน่อยอันยาวนั่นแหละ หมดละ เจ้าสุดท้าย
ของเจ้าของ
หมดแล้วหมดงานแล้ว
สองเจ้าสุดท้ายก็หมดงานแล้ว
ด่าแล้วก็ของตัวเอง ของตัวเองก็ยังไม่ได้ลงเลย ลงแต่ของคนอื่น
อีกสองเจ้าสุดท้ายแล้วก็ของตัวเองแล้วก็หมดแล้วฤดูกาลนี้พี่น้อง
ได้สี่ร้อยเองพี่
ฮะ
ได้สี่ร้อยเอง
สี่ร้อย
ได้สี่ร้อยไร่
สี่ร้อยสี่ร้อย สี่นิดนิด
สรุปสรุปได้เลยใช่ไหมว่าปีนี้ได้สี่ร้อยกว่าไร่เนาะ
จ้า
ไปดูข้างบนหน่อย
ขี้
แน่นอนดู ชัวร์
มันไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ดูแล้ว สาเหตุมาจาก
แต่ปกติก็เกี่ยวได้ใช่ไหมยัน
มันมันแค่นี่เฉยพี่
มันแกว่งตัวนี้
มันแกว่ง
เออมันเล่นตัว
แกว่งโซ่หลุดเฉยๆครับ
อ๋อ
ถ้ามันไม่แกว่งก็เกี่ยวได้ มันแกว่งโซ่หลุด
โซ่ พี่ตัดโซ่ยังไง
ฮะ
โซ่
อุ้ย
โซ่เหรอ
โซ่
ใช่ไหม รถใครรถพี่พืชหรือเปล่า
ไม่ใช่
ใช่ไหมใช่ไหม
เก็บไปงานแต่ง
รถใครจอ
ใช่สีขาวดูเลย
รถ รถพี่ไก่หรือเปล่า
ไอ้ต้องถอดชุดนี้ออกมาเพียน
ครับถอด
อ๋อชุดนี้หมดเลยเนาะ
ครับมัน
อืม
เหลือแต่เกียร์
อ่ะดับแล้วอ่ะพอ ลุ้นกัน
ใครเนาะ
ใครมา
ซูมไปพี่ซูมไป
ฮะ ใครมา เอฟ ซี มาจากไหนเนี่ย
คือเหรอ
ลงยังไงอ่ะ
อ๋อเลยครับ ครับผม
นายหน้าหางานนะบอก เกี่ยวไหนลุง
นะ
มีงานให้เกี่ยวไหม
นี่ หารถเกี่ยวอยู่เนี่ย
หารถเกี่ยวบ่
งานที่ไหนเลย
นะ
งานที่ไหนเองครับ
เนี่ยเด้
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
ไอ้ตัวเกี่ยวอะ
แถวยาวอย่างนี้หรือเปล่า
เออ
อ๋อที่มีไอ้ตรงไอ้ อะไรนะดำเจร ใช่ไหมครับแถวนั้นใช่ไหมที่เหลืออันเดียวนะ
นาลอกว่านะ
นั่นนะ
ฮะ
นะ
มาแล้ว
<laughs> นั่นแหละ
ไอ้นาที่ลอกปีปีแล้วบ่
ครับ
ไม่ได้ลอกงานนั้น
หน้าไหน
ไอ้เชือกเราเชือกตะเลิศนะเห็นไหมติดกำแพง
อ๋อที่นู่น
ตรงที่เขาปลูกปาล์มมาก่อนนะ
อืม
อ๋อ
มอเตอร์เก้า
ไอไอไอล็อกไอนาเดียวใช่ไหมครับนาใหญ่นาเดียว
นั่นแหละ
อ๋อที่เขาขุดที่เขาถมคลองกันนะ
อ๋อมันเป็นคลองดิ
โอ้ยนายยิ่งแต่ไม่กล้าลงเลย
<laughs> อันนั้นไม่ได้โลกอันนั้นก็ถมคลอง
ใช่ใช่กระถมคลอง
ไม่ให้เตาะลงนะ ไม่เตาะลงเลย
เพราะมันมันเกี่ยวแต่ของไอ้ตะโอ๊ตแล้วมันไอ้ของ
ไม่เตาะลงเลยเตาะก็ชอบ
โอ้ยนาของตะเกานั่นนะไอ้อยู่ข้างๆกำแพงนั่นนะ
ไอ้ที่สมจ้ะ นั่นแหละไอ้ที่สม
มันเป็นคลองเป็นคลองปลูกปาล์มเนาะ
จ้ะ จ้ะ
อืม
เจ๊เตาะพี่เกี่ยวแล้ว
อันตรายอยู่นะเสี่ยงอยู่
เออเออตัวขนาด
เสียงเลย
ครับไป ของประรวมประรวมยังไม่เสร็จเลย ของรวม
กระพงก็รวมพอลุงไว้อีก
อืม
ครับหลายเจ้าอยู่
เดี๋ยวอีกหลายเจ้าครับ
พอลุง
ไอ้นาอย่างนั้นน่ะคูโบต้ามันจะถ้ามันจมมันก็ดึงง่ายกว่าเนาะ
ครับกระชากจากทางเลย
อืม ใช่
เลย
มันติดถนน รถใหญ่นี่ถ้าจมนี่ลำบากกันนะ
ครับ ไม่มีใครช่วยออกค่าเครื่องเลย
อืมเออ
มันปีที่แล้วหมดเครื่องไปตัวหนึ่งเลย
ปีที่แล้วสายันพังเครื่องไปตัวหนึ่งครับ
เจ๊งเลย
หมดงานนะหมดค่าเครื่องไม่เท่าไหร่หมดหมดงานอีก
หมดงานเกี่ยวอีก
หมดงานเกี่ยวอีก
<laughs> มันจะหมดก็หมด
โอ้ยกี่วันเนี่ยฮะ
จ้ะ
จะหมดงานแล้วเนี่ยเนาะ
จ้ะ
โอ้ย
ผมเกี่ยวไม่กี่วันเองพี่
เร็วเนาะ
มันจะได้เกี่ยวไม่กี่วันเอง
เร็วมากเลยอ่ะไม่ถึงเดือนเลยอ่ะ
ดาวละยี่สิบกว่าวันนะ
ยี่สิบวันโอ้โหหมดทุ่งเลย
ก็ได้แค่สี่ร้อยเนาะก็นับเดี๋ยววันละยี่สิบ
<laughs> นั่นไม่แต่วันละยี่สิบกว่าเองปีนี้
ยี่สิบกว่ากว่า
วันละยี่สิบไร่
ไม่เคยได้เกี่ยวคือไม่
ได้สูงสุดสามสิบเจ็ดไร่
วันหนึ่งนะ
ครับ
เกี่ยวไม่ไม่มีเกินถึงสามทุ่มอ่ะปีนี้ไม่มีเกินสองทุ่มมันจะไม่ถึงเลย
เออ
แต่ก่อนโห เที่ยงคืนตีหนึ่งก็สู้เกี่ยวกันนะอันนี้ไม่มีเลยมีแต่เขาไม่ให้เกี่ยวดึก
อืม รถมาเยอะด้วยปีนี้แถวบ้านเรา
โล่งเลย ขนาดเราย้ายจาก เราย้ายจากฝั่งทางนู้นมาทางนี้แป๊บเดียวกลับไป
เออ
เลยเราไม่มีด้วยเลย
คืนโล่งแล้วหมดแล้ว
โล่งเลยอ่ะกลับมาโล่งเลย
แต่เลยเราก็ไม่มีด้วยเลย
มีแต่เฉพาะตอนช่วงแรก
อืมเรา เราไม่มีเทรลเลอร์ได้ครับ
เรื่องมากเจ้าของนาก็รถไล่ด้วย
เออ
เพราะว่าข้าวไม่สวยเขาก็ ไร่สองไร่
ตัว ไอ้บันไดลำเลียงนี่แข็งแรงแล้วเนาะ
งอเหมือนกันพี่ดูดิ
ยังงออยู่เหรอ
ครับยังงออยู่หน่อยๆนี่
โอ้ เออเว้ย ยังคดยังขนาด เชื่อมแบบอือหือ
หา
มันก็งออยู่นิดนึง
หาต้องตัวต่อไปยัง
หาตัวต่ออยู่
อืม
นี่นี่นี่เจอแล้วเจอแล้ว
ต้องถอดโซ่ออกเนาะ
ครับครับผม
อืม
ได้ถอดกี่รอบแล้วสองรอบแล้ว
สองรอบเลย
เออ ถอดสองรอบแล้ว เออออน ถอดจนเหมือนจะเป็นจะเป็นช่างไปกับผัวแล้วแหละ
อันนี้ไม่ได้ทำอะไรหรอกนี่ได้ทำแต่หน้ากล้องเลย
นี่นะ พอพออยู่หลังจากกล้องเนี่ยคือสั่งผัวใช่ไหม
รู้ แผนกสั่ง
ออน
ไม่ได้หรอกเรามันชอบแกล้ง
เหรอ มีแกล้งกันด้วย
มันชอบแกล้งนะวันนั้นขนาดวันนั้นช่วยมันใส่
ฮะ
ใส่วันนั้นช่วยใส่อะไรวะ อันนี้แหละวะต่อยเอาต่อยเอาเอาตู้นี่
ดูอะไรเองต่อยเอง
ต่อยใคร ต่อยตู้เหรอ
มันไม่ยอมส่งไฟให้วันนั้น
อ๋ อ
มั่วซั่ว ต่อยเอาเองมาโทษอะไร
อืม
โทษคนส่องไฟ
โทษคนส่งไฟเนาะคนส่งไฟไม่ยอมส่งจับไปแล้วดันไปผิดเนาะ
อืม
ขี้แมว
ก็เลย ต่อยเอาเต็มเต็มนั่นเยอะเลย
นี่นี่
เอาคลิปนี้เดี๋ยวให้สายันซ่อม
ที่สำคัญลงไป
เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะค่อยชม ออกงานครั้งสุดท้าย ปิดท้ายฤดูกาลแล้วคลิปหน้าเนาะ
ครับผม
เอา bye bye ครับผมคลิปนี้จบไว้เท่านี้ครับผม
คืนนี้ก็ซ้ำก่อน
อ่า
ทำไมดีนะเดี๋ยวไปดู